สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าสุขุสุขคนครับ วันนี้มากินข้าวนะจ๊ะครับพี่น้องครับ วันนี้กินข้าวต้มปลา ต้มปลานิลกับต้มปลานิล นี่มีแจ่วจ้ำพี่น้อง แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกปลาร้า ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ ครับมาครับแซ่บๆ เช้าวันอังคารเลยพี่น้องเนาะ นะครับ แซ่บๆกันเลย อืม ทาก็ทา มาครับมา อืม ข้าวเหนียวก็เก่าพี่น้องเนาะ โหโขบโขบ โหโขบโขบออกมา นี่ครับ ตำแจ่วเลยพี่น้อง เผ็ดๆเลย แซ่บเก่าครับแซ่บเก่า นัว อ่า อืม พี่น้องนะ ต้มปลานิลตัวใหญ่พี่น้องนะ ตักพี่น้องก่อนอืม แซ่บๆเลยครับมีหลายๆเลย ต้มปลานิลคือเก่า อืม ต้นปากก็ดีพี่น้องเนี่ย สีต้นปากก็ดีเลย อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด อืม ปลาเกาหลีตอนใหญ่ๆพี่น้อง ทำน้ำนะจ๊ะอืม ครับมา แซ่บๆ สำหรับเสาร์วันอังคาร จำแก้วเปิดประเดิม วันใหม่ แต่ทรงผมใหม่พี่น้อง ตัดทรงผมมาใหม่ อืม ครับ สดน้ำร้อนเนาะ น้ำร้อนๆ อืม อืมเข้าท่าเข้าท่า เอาเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อท่านใดบ่ตื่นตื่นเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานเด้อ อืม อืม แซ่บๆครับ หนัง ต้มปลาตะเมื่อคืนพี่น้องต้มไว้ โอ้ยแซ่บหลาย ตัวละแปดสิบบาท โลกว่าพี่น้องเว้ย นี่ก็จานนะพี่น้องเนาะ ปลาสดๆต้มหวานๆนี่เนาะ น้ำมันร้อนครับ ว้า มีแฮงท้องยาวพี่น้อง เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าปลาเลี้ยพี่น้องเอ้ย เอากลับมา จับเนื้อจ่ายเลยครับ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องนะ กินเพื่อสุขภาพไป แหล่มือแหล่เว้น ดูแลสุขภาพดีเด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์นี้กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ย วันเสาร์นี้กลับกลับบ้านมาลูกชายแล้วครับ ลูกชายถามแล้วคล่องๆละ อืม
อืมอืม
เมียง เออ กลางปากพี่น้อง อือหือ แซ่บ เอา มาแล้ววันนี้พี่น้องฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามนะจ๊ะด้วยพี่น้องเด้อ นี่กินต้มปลาครับร้อนครับพี่น้องฮะ จบท้ายที่ต้มปลานิลแซ่บๆนัวๆครับ ฝากกดติดตามนะจ๊ะด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ